อันนี้คุณยายเอาผ้าเก่ามาขายให้นะอันนี้ของสุรินทร์เลยไหมยาย
อืม จ้า
ของสุรินทร์เลยเนาะ
ของ
อันนี้ของแม่บอก
ของแม่ของยายเฒ่าเออ
ของแม่ยายอะเนาะ อืมของ
แม่ใหญ่ อืม
แม่ใหญ่นี่ได้มา
อืม
อุ้ยลายอันเนี้ยมันเป็นมันติดลายมาเป็นมัดหมี่เก่าอะค่ะ
เออ มันเป็นมัดหมี่เก่า
อืม เป็นมัดหมี่ลายเก่าเลย อันนี้ต้องขอคนที่ชอบความเก่าความโบราณจริง
อืม
ๆ นะ
อือๆ
อันเนี้ยของเก่าจริง ๆ เลยเนาะยาย
อืม
สำหรับคนที่ชอบ
เนาะเอายายถือยายช่วยหนูถือหน่อย
สำหรับ
นี่ยายยายโชว์ตรงลายนี่อะเดี๋ยวถ่ายคุณยายให้ดูนี่ลายตรงเนี้ยเป็นมัดหมี่เก่าเลย แล้วคุณยายเขาเป็นอยู่สุรินทร์เนาะยายเนาะ
จ้า
อ่าไหนทักทายภาษาเขมรหน่อย
อือฮึ
สวัสดีค่ะ ภาษาเขมรว่ายังไง
สวัสดีค่ะ
อ่า
ยาย and เอ่อ ขะแม
อ่า
No and สเรน
อ่า เห็นไหมขแม
อา
อ่า
สรินนะยายนะอืม
เออ ขะแมสเรน
ขแมสรินอ่ะ
อืม
ส่วนอันนี้อีก
แล้วผืนนี้สวยอ่ะผืน
อันนี้อีก
อุ้ยเห็นไหมเนี่ยเก่าไม่เก่าอ่ะแค่จับนิดเดียวอ่ะ
นั่นแหละ เก่าจริงๆเออ
เก่าไม่เก่าอ่ะจับนิดเดียวก็คือแบบอ่าแต่ว่า
อันนี้มันเก่าจริง
วิ่ง
หนูก็จะตีให้ราคาคุณยายไปก็คือให้ราคาแบบน่ารักแหละคุณยายแบบให้แบบถือว่าให้ค่าขนม
ๆนั่นแหละ อันนี้เก่าจริง ๆนาง
ให้ค่าขนมหลานๆเนาะยายเนาะก็ถือว่าเนี่ยใครชอบงานโบราณเอาไปเก็บเอาไว้
อืม
หรือเอาไปอัดกาวแล้วตัดชุด
ๆยายน่ะ ถ้าไม่ใช่หนูน่ะ ยายก็ไม่ให้นะ
อืมอืมเพราะเป็นผ้าเก่า
ยายจะเก็บเออ มันเป็นผ้าเก่า
เพราะว่า คุณยายแจ้งแล้วถ้าไม่ใช่มนเนี่ย คุณยายนี่ คุณยายคุณยายไม่ให้แน่นอน
อืม
เพราะว่าเป็นผ้าของคุณแม่คุณยาย
เออ
แล้วคุณแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
เออ นั่นแหละ
คุณแม่ก็เสียแล้ว แล้วคุณแม่เขาทอเองใช่ไหมคะ
จ้ะแกทำเอง
คุณแม่ทอเอง คุณแม่ทอเอง
อืม
แล้วก็เหมือนเป็นของตกตระกูลนะคะตกสู่รุ่นลูก
อืม อืม
แล้วคราวเนี้ย
ใช่
แกก็คิดว่าคงลูกหลานนะคงไม่มีใครได้ได้ใช้ได้ใส่ คุณยายก็อยากจะส่งมอบให้เรา เพราะว่าเราอะเห็นคุณค่าของผ้า
อืม
แล้วเดี๋ยวมนอาจจะเอามาแปรรูปโดยการเอาไปปะเอาไปอัดกาวเนาะคุณยายเนาะเนี่ยรอยคนเก่าเนี่ยเขาปะกันเองเนี่ยยายดูเนี่ย
จ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละอืม
ใช่เขาปะเองเขาขาดเอง
อืม นี่แหละ
แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้ก็มีขาดตามรูโหว่อย่างนี้เหมือนกันใช่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมนเอาไปปะเอาเนาะ
ก็นั่นแหละเห็นนาง เออ
ก็คือเดี๋ยวเอาไปทำเอาแหละเนี่ยมันเริ่มผุเริ่มอะไรแล้วมีมีมี
ก็มานานแล้วนาง
ใช่แต่เป็นผ้าที่ใครอยากจะซื้อเก็บเอาไว้ดูเป็นเป็นลายต้นแบบนะคะดูเป็นลายต้นแบบดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ก็สามารถติดต่อที่หนูได้เลย
แกทำเองมีแต่แกทำเอง
เป็นงานโบราณ
อืม
ใช่เป็นงานโบราณหมดเลย
อืม
แล้วก็อีกผืนนี้ผืนเนี้ยโอเค อ่า ผืนเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ผืนเนี้ยยังยังยังพอได้อยู่เนาะยายเนาะ
อืม อืม พื้นนี่แกนุ่ง แล้วก็
อืมอืม
เปลี่ยนให้แก พื้นนี้น่ะ
อืมเนี่ยค่ะ
แกอืม
ของของสุรินทร์แท้นะคะ
แท้แล้วแหละ
เนี่ยเป็นมัดหมี่รายละเอียดเล็ก ๆ เลยเป็นมัดหมี่รุ่นเก่าคุณดูนะ
อืม อืม
เป็นมัดหมี่เก่าเลยผืนแบบของ
ของเก่าเลยแหละอืม
ของเก่าของโบราณเนี่ยอายุ
แกทำ อืม
ร่วมจะร้อยปีเนี่ย
แกทำเอง
ทำเองคุณยายบอกคุณยายเป็นคนทอเองนะคะทอเองแล้วก็อันนี้คือรุ่นลูกเนาะคุณยายนี่รุ่นลูกขแมสเรนนะยายนะ
อืม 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 เออ
อันนี้เป็นเป็นผ้าของขแมสเรนนะคะเป็นเป็นเอ่อคนไทยเชื้อสายขแมนะคะ
อืม
ที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะคะ เป็นเป็นไทยเชื้อสายขแมในสามอ่า
อืม
เรียกว่า 3 จังหวัดบ้านเราแหละเนาะ จะมีขะแมร์
แต่ อืม
เนี่ยค่ะ ถือว่าเป็น แล้วเป็นงานทอมือหมดเลย เป็นงานทอมือแบบละเอียด
แกทำเองมีแต่แกทำเอง
ไหมบ้านนะคะไหมบ้านสาวมือทอมือละเอียดมากๆ
อืม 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 อืม
ไอ้ผ้าพวกเนี้ย ถ้าเอาไปอัดกาว แล้วเอาไปตัดชุดได้สวย นี่ ๆ ๆ ดูดีเลยสวยเลย
ไม่ใช่ดอกถ้าไม่ใช่นางมุนไม่ยายก็ไม่ให้นะ
เห็นไหม คุณยายแจ้งนะคะว่า ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่หนูเนี่ยยายไม่ขายให้
เออ ไม่ให้อืม
แต่ว่ายายเห็นว่าเราอะเป็นคน
อืม
รักผ้าไหม แล้วก็ชอบผ้าไหม
อืม
ก็เลยอยากส่งต่อนะคะ
อืม
กราบขอบพระคุณคุณยายมาก ๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม โอ๊ย